เหตุปัจจัยนะครับที่ทำให้แวนเป็นที่รู้จักในระดับโลกเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก สิ่งสองสิ่งครับสองสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้แวนเนี่ยกลายเป็น ที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ก็ว่าได้เว้ย สิ่งแรกนะครับก็คือรองเท้าแวนครับรุ่น Slip On Checkerboard รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่มันมีลายตารางเนี่ยที่ดูจะเป็นเอกลักษณ์ของแวนส์เลยนะ คือตอนแรกเนี่ยแวนเขาเห็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขา paint ไอ้ลายขาวดำขาวดำเนี่ยนะตารางขาวดำเนี่ยในรองเท้าของเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคคนที่ใส่รองเท้าเนี่ย target ของเขาลูกค้าเขาเนี่ยชอบไอ้ลายนี้เขาก็เลยลองผลิตไอ้รองเท้าลายนี้ดูขึ้นมาเว้ย นี่คือ สิ่งแรกนะ ส่วนปัจจัยสิ่งที่2นะครับที่มาประกอบกับไอตัวรองเท้า Slip on Checkerboard ของแวนคู่นั้นนะครับ เป็นคนครับ เป็นคนที่ถ้าผมบอกไปคุณอาจจะเหวอก็ได้เว้ย ในช่วงที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของเขา แบบหนาหูเลยทีเดียวแหละครับ คนคนนี้ที่เขามาช่วยทำให้แวนเนี่ยนะได้กลายเป็นที่รู้จักไป ทั้งประเทศอเมริกาแล้วก็ทั่วๆโลกด้วยอ่ะ เขาไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับผมว่าคุณเคยได้ยินชื่อของเขาอยู่แล้วครับเขาคือชอนนั่นเองครับ ชอนครับถูกต้องครับได้ยินไม่ผิดหรอกครับเขาคือชอน ชอนเป็นคนที่มาช่วยทำให้แวนเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับชอนเพนครับ ชอนเพนเป็นดาราฮอลลีวูดรุ่นเก่านะครับฝีมือการแสดงของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับผมกำลังพูดถึงชอนเพนอยู่นะครับไม่ใช่ชอนชัยจังไรที่ไหน ชอนเพนในวันนี้เขาเป็นดารารุ่นเก่าแล้วแต่ว่าย้อนกลับไปในวันนั้นในปี 1982 ตอนนั้นเนี่ยเขายังเป็นหนุ่มกระเตาะอยู่กระดูกกรุบๆเลยเว้ย ชอนเพนเขาได้รับเล่นหนังเรื่องหนึ่งครับมันเป็นเรื่อง ความรักวัยรุ่นวัยเรียนอ่ะ เป็นหนังฝรั่งนะอารมณ์ประมาณอเมริกันพายอารมณ์ประมาณหนังนักเรียนจังไรอ่ะ มีชื่อเรื่องว่า Fast Time at Ridgemont High เรื่องนี้ระดับดีกรีของแคลเซียมมันสูงครับติดเรทครับเรื่องนี้ติดเรทแน่นอนน้องๆอย่าไปหามาดูนะครับน้องๆหนูๆคนไหนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็อย่าไปหามาดู บทบาทที่ชอนเพนเขารับเล่นนะครับเขารับเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเจฟสเปคคอลลี่ซึ่งเป็นตัวละครสายแบบ รั่วๆโกโก้เปิ่นๆอ่ะ ไม่อยู่ในลู่ในทางอะไรทั้งนั้นเกินเบอร์มากๆครับกูมาเรียนอ่ะกูเข้าเรียนอ่ะแต่กูก็มีแนวทางในการเรียนของตัวกูเอง เอาตรงๆนะถ้าสมมุติว่าคุณได้ดูหนังเรื่องเนี้ยในตัวของเส้นเรื่องเองเนี่ยมันไม่มีส่วนไหนที่เกี่ยวกับตัวของเจฟเลยเว้ยคือจะตัด part ของเจฟออกไปเลยเนี่ยก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้มีส่วนสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆมากมายนะครับคือเรียกว่าไม่มีตัวละครตัวนี้เลยก็ได้ไม่ใช่พระเอกไม่ใช่นางเอกไม่ใช่อะไรทั้งนั้นไม่ได้ติดเรทกับใครเขาด้วยแต่ด้วยบทบาทการแสดงฝีมือการแสดงของชอนเพนในวันนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวของเจฟสเปโคลี่เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวโบอะ ตัวที่คนมาดูแล้วจดจำ มันเป็นตัวละครที่คุณสามารถที่จะเห็นเขาล่วงลงมาจากรถตู้ได้ครับ พร้อมกับควันขโมงโฉงเฉงเลยอาจจะเป็นไอน้ำก็ได้นะในรถตู้เมืองนอกเนี่ยเขาอาจจะเปิดแอร์แล้วมันหนาวมากอะครับจนมันมีควันไอน้ำเนี่ยพวยพุ่งออกมาได้ขนาดนั้นแล้วเจฟสปาโคลี่เนี่ยเขาก็ล่วงลงมาครับในท่าที่ไม่ปกติธรรมดา เจฟสปาโคลี่สามารถที่จะมาสายได้เข้าห้องเรียนสายได้เป็นปกติครับใส่เสื้อแบบไม่เรียบร้อยเข้ามามีไอ้ขนมปังเบเกอร์เนี่ยเหน็บพุงมาด้วยอันนึงถือรองเท้าเข้าห้องเรียนมา เป็นคนประมาณนี้สามารถที่จะนอนในงานการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนได้เพราะกูไม่ได้สนใจเท่าไหร่สิ่งที่เจฟสเปโคลี่เขาสนใจใฝ่ฝันครับเขาสนใจกีฬาเหมือนกันแต่ไม่ใช่กีฬาบาสไม่ใช่กีฬาอะไรทั้งนั้นเขาสนใจการเซิร์ฟครับเขาฝันว่าเขาจะเป็นแชมเปี้ยนเซิร์ฟแล้วก็มีสาวๆเซ็กซี่เนี่ยอยู่รายล้อมตัวเขาเต็มไปหมดเขาสามารถที่จะเป็นคนที่กระโดดขึ้นไปแหกปากร้องเพลงได้กลางงาน prom ของโรงเรียน นอกจากที่จะหลุดสุดติ่งแล้วเนี่ยเขายังเป็นคนที่หัวดีด้วยนะ เขาสามารถที่จะเรียนผ่านชั้นได้โดยที่เขาไม่ต้องแบบว่ามานั่งท่องตำราอะไรมากมายเพียงแค่เขาทำข้อตกลงกับคุณครูเท่านั้นเองครับว่า เฮ้ยจารย์ปีหน้าจารย์อยากจะมาเจอนักเรียนอย่างผมอีกเหรอ เฮ้ยจารย์ไม่ happy หรอกจารย์ไม่อยากเจอผมหรอกปีหน้าให้ผมผ่านเถอะ มันเป็น energy ประมาณนี้ครับซึ่งมันแม่งโคตรตรงกับ energy ของความเป็น แบรนด์ของแวนเลยคุณนึกออกไหมเฮฮาปาร์ตี้ energy เยอะครับ
เข้าไปเสพคลิปเต็มๆได้ทางช่องอสมการตามลิงก์ด้านล่างเลยครับ